อยากฝ้าหายไปเลเซอร์เลยได้ไหม วันนี้ลูกปัดมีคำตอบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากังวลมากใช่ไหมคะ ก็ลูกปัดแนะนำว่าคุณควรจะต้อง ใช้ในส่วนที่เป็นทั้งครีมหรือว่ากันแดดร่วมด้วยกับการทำเลเซอร์เลยนะคะ ถ้าจะพึ่งเลเซอร์อย่างเดียวอาจจะไม่ได้ เพราะว่าการทำเลเซอร์เนี่ยมันจะใช้แสงหรือความร้อนนะคะ ในการไปทำลายเม็ดสีของฝ้าใช่ไหมคะ แต่มันก็จะทำให้ผิวของคุณน่ะอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ง่ายนะคะ ผิวชั้นนอกเนี่ยมันบางไปแล้ว โดนแสงแดดอีก ก็จะยิ่งทำให้เกิดฝ้าหรือว่าจุดดำได้ชัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องบำรุงค่ะ ยังไงก็ต้องบำรุงเพื่อให้ผิวสุขภาพดี เติมความชุ่มชื้นให้ผิว และเดี๋ยวนี้ก็จะมีครีมที่เติมพวกสารที่ช่วยเรื่องจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แต่มันจะเห็นผลช้ากว่า แต่มันก็ปลอดภัยกว่าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมโบกกันแดดค่ะ กันแดดเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องฝ้าแล้วยังช่วยเรื่องริ้วรอยด้วย และลูกปัดแนะนำว่าคุณควรจะเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์และกันแดดนะคะ คู่กันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อให้ผิวคุณดูสุขภาพดี คงความอ่อนเยาว์ได้นานนะคะ แล้วก็ลดการปัญหาที่จะต้องทำเลเซอร์ได้เลยค่ะ